สวัสดีครับ พบกับช่องหนอนบอนไซอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ต้นตะโกต้นนี้ที่ผม กำลังจะ เก็บ หัวเขียง รอยตัดตรงนี้นะครับของต้นตะโก อันดับแรกผมจะขอรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับ การปลูกต้นตะโก ต้นนี้นะครับ ก็คือ ต้นตะโกต้นนี้ผมซื้อ มาเป็นไม้ตอขุดนะครับ ก็ปลูกไปตั้งแต่เดือน ตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไม้ก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ผมปล่อยทิ้งไว้ ก็มี ดัด กิ่งทิ้งไว้บ้างเล็กน้อยครับ เรามาดูใกล้ๆกันครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น หินภูเขาไฟนะครับ ก็มีหินภูเขาไฟ สีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟดำ บ้างบางส่วน แล้วก็กรวดแม่น้ำนะครับ แล้วก็ มีดินใบก้ามปูผสมบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็มีกิ่งใบ ใบเขาก็จะเริ่มมีกิ่งใบที่แก่บ้างละ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเก็บเขียงตรงนี้ เพราะว่า กิ่งนี้ผมจะใช้เป็นยอดขึ้นไปนะครับ ผมจะตัด ตรงนี้ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ จะมี ครีมปากนกแก้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ครีม ท้องเรือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มตัดแล้วนะครับ รอยเดิมผมใช้กาวซิลิโคน ติดไว้นะครับ ก็ โอเคนะครับ กาวซิลิโคนก็ ดูจากเนื้อไม้ก็ไม่ไม่แห้งเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้เลื่อย เอ่อ ในการเลื่อยหัวเขียงตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยากให้ต้นไม้มันสะเทือนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงสร้างระบบรากนะครับ ก็เดี๋ยวเอา คีมนี่แหละ ค่อยๆเล็มลงไปเรื่อยๆ ก็เนื้อตะโกก็ ไม่ได้แข็งอะไรครับ เนื้อข้างใน ก็ หนีบได้ง่าย แต่ต้อง ระวังนะ เดี๋ยวผมไปชนกิ่ง พวกนี้มันหัก ก็ใช้ครีมสองตัวนี้ทำงานสลับกันนะครับ ตรงไหนมุม แคบๆแบบนี้ผมก็จะใช้ ครีมท้องเรือ นี่นะครับ ผมจะค่อยๆตัดลงมาให้ แผลเขา smooth ระหว่างส่วนที่จะใช้เป็นยอดกับระหว่างกิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เวลาไม้ ตรงเนี้ยมันโตยอดตรงนี้มันโตแล้วก็กิ่งมันโตเนี่ย แผลมันจะได้เข้ามาหุ้ม ตรงรอยตัดนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอถอดลวดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ เก็บลงมาได้ลึกๆ ให้มันมาชิดกับ กิ่งนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะ เอ่อ เก็บให้มันลึกลงไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ พอดีตอนที่เขาแตกยอดมา อ่ะ มันได้ตำแหน่งกิ่งประมาณตามนี้ อ่ะ ซึ่ง อ่า ผมก็เหลือกิ่งพวกนี้ไว้นะครับ มา มันพอดีมันแตกตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน อ่ะ ก็จะ เก็บไว้ทั้งหมดเลย เพื่อที่จะให้เขา มาช่วยกันสร้าง อ่า แผล อ่า สร้างกันปิด ปิดแผลตรงนี้นะครับ ก็ในอนาคตอาจจะ อ่ะ มีกิ่งเล็กๆตรงนี้อาจจะตัดออก อ่า แต่ตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บลงไปอีกนิดนึงให้เขา อ่ะ เนี่ยนะครับ ดูให้เขามีความ smooth ระหว่างสองกิ่งนี้นะครับ อ่ะ เก็บลงไปพอ พอแผลมันเริ่มดีขึ้นแล้วกิ่งนี้มัน มัน มันโตขึ้นเนี่ย อ่ะ แผลของเขาก็จะ เบียดเข้ามาทับตรงรอยตัดตรงนี้ครับ อ่ะ อ่า โอเคนะครับ ในการเก็บแผลแบบเนี้ย อ่ะ ครีม ตัวเนี้ยจะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้ ตอนนี้ต้องใจเย็นๆครับ <laughs> ต้องมีสมาธินิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวไปชนกิ่งพวกนี้หัก พอขั้นตอนนี้นะครับ แผลมันใกล้จะชิดแล้ว อ่า ผมจะใช้มีด นะครับ เพื่อที่จะเกลา อ่า เนื้อไม้ ให้มันเรียบนะครับ ก็จริงแล้วมีดผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่มีดที่เอามาทำตรงนี้โดยตรง แต่มันก็พอมีความคม อืม ตรงนี้ค่อยๆนะฮะ ผมมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งเป็น เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นที่แกะไม้เนี่ยครับ เพราะว่าผม ผมซื้อมา เห็น ขายอยู่ร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ ก็เอาลองมาประยุกต์ใช้ดู ไม่รู้จะได้ปะ เดี๋ยวลองขอลองก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้แผลตรงเนี้ยเขาเว้าเข้าไปนิดนึง ก็พอได้นะครับ อันนี้ มันจะเป็นเหมือนสิว คือขั้นตอนนี้ผมไม่ ไม่ ไม่อยากออกแรงเยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ ต้นไม้สะเทือน ก็ต้องค่อยๆเกลาไปครับ ทีนี้ ผมจะ ทา ยาตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ รักษาเนื้อไม้ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ ริดใบเขาออกด้วยนะครับ ก็จะริดใบ ที่แก่ออกบ้าง เพื่อที่จะให้ อ่ะเขาได้แตก ใบอ่อนใหม่ ตะโกต้นนี้ผมยังไม่เคยริดใบเลยนะครับ ก็มีแค่ ตัดออกไป นิดหน่อย เพราะว่าบางใบเขาแค่มันมัน ใบมันไหม้ฮะ เนื่องจาก อ่าอากาศร้อน ผมก็ตัดออกไปบ้าง เพราะว่ากิ่งก้านเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับต้นนี้ ต้องปล่อยให้มันมีใบเยอะๆ เพื่อที่จะให้เขา ได้ สร้างระบบรากนะครับ ตอนนี้ก็ใบเริ่มเยอะแล้ว เวลาที่ผมริดใบนะครับ ผมจะไม่ริดออกทั้งหมดนะครับ ผมจะเก็บปลายยอดตรงนี้ไว้อ่ะพวก ใบที่มันมีสีอ่อนๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคต ใกล้อีกไม่กี่อาทิตย์หรือสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะเริ่มเป็นใบที่ แก่ขึ้นมาละ แต่ใบพวกนี้อ่ะมันก็จะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ประสิทธิภาพในการ สังเคราะห์แสงก็จะ จะจะด้อยลงไปครับ ผมก็จะตัดออก แล้วก็พวกใบที่อยู่ชิด กับโคนกิ่งเนี่ยครับส่วนมากผมจะริดออกเลย เพื่อที่จะให้เขามีช่องว่างสำหรับแสงที่ลงไปสู่กิ่งอื่นๆได้นะครับ ไม่ให้ไม่ให้เขาบัง คือตอนนี้บางกิ่งบางตรงเนี้ยผมเริ่มคลายลวดออกมาไว้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมดัดไว้สองกิ่งนี้เพื่อที่จะให้เขา โน้มลงมาอ่าเป็นใช้เพื่อที่จะใช้เป็นกิ่งนะครับ เพราะก่อนตอนที่เขาแตกเนี่ยเขาจะพุ่งขึ้นมาเหมือนเหมือนกิ่งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ไม่ดัดลงไว้ตั้งแต่ตอนกิ่งยังเล็กเนี่ยมันมันดัดยากนะมันน่าจะดัดไม่ลงนะอย่างเช่นกิ่งเนี่ยน่าจะดัดไม่ได้ละ ก็ใช้วิธีทดเอาครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยว ถ้ากิ่งนี้ได้ทดอีกที เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนอนบอนไซนะครับ ขอบคุณครับ